เฮ้อนี่มันอะไรเนี่ย นี่ชายก็ตกลงมาในเขาวงกตยังไม่เจอตัวอะไรแต่เจอ อะไรแบบนี้นะทุกคนดูสิ มันคืออะไรน่ะ มีบันไดมีสะพานต่อลงน้ำด้วย เออ ออกจากตู้ตรงนี้อย่างกับแบบเอาไว้จัดแสดงโชว์อะไรอย่างนั้นเลยนะ เออ เออเดินเล่นเดินไปเดินมาในนี้มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย สนุกเหมือนกัน ว่าแต่ในนี้ยังไม่มีใครตกลงมาเลยเหรอ บันนี่ก็ไม่อยู่ สัตว์ประหลาดก็ไม่มี จะว่าไปรอบนี้อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ มีแต่เครื่องเล่นมาให้เล่นแบบนี้น่ะ จะเรียกว่าเครื่องเล่นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลในเขาวงกตด้วยสิโดยการกดไลค์กด subscribe น่ะเผื่อว่าจะมีตัวอะไรออกมาชายก็จะได้มีกำลังใจในการหนี ส่วนตอนนี้ชายก็ขอนั่งพักรอดูว่าจะมีอะไรตกลงมาดีกว่า แต่จะว่าไปอยู่ในนี้ก็อาจจะปลอดภัยก็ได้นะ มันอาจจะแบบว่าสัตว์ประหลาดไม่รู้ว่าชายก็อยู่ในนี้น่ะ ทุกคนคิดว่ายังไงอยู่ในนี้จะปลอดภัยหรือเปล่า ถ้าคิดว่าปลอดภัยกดหนึ่งไม่ปลอดภัยกดสอง แต่ชายก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยนะ เพราะว่าถ้าสัตว์ประหลาดตกลงมามันคงไม่เห็นหรอกว่ามีอะไร มีใครอยู่ในตู้นี้ ที่ตรงนี้มันปลอดภัยปลอดภัยหายห่วงและไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
ว้า โอ้โอ้โอ้จมน้ำโอ้
โอ้ อะไรมีคนมา มีคนมา แต่ฉันก็ไม่เห็น แต่ฉันก็ไม่เห็น ไม่มี เอา
เออโอ้ไม่มีใครช่วยต้องช่วยตัวเอง ว่านี่อะไรเนี่ยสะพานเพนกวิน โอ้สะพานเพนกวิน สะพานเพนกวิน
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
เอ๊ะ
ไม่มีใครเห็นทั้งนั้น ไม่มีใครเห็น
เออ
ถ้าชายเกิลหันหลัง ก็จะไม่มีใครเห็นชายเกิล เพราะชายเกิลไม่เห็นคนข้างหลังน่ะ ไม่ไม่เห็นสัตว์ประหลาด ถ้าชายเกิลไม่เห็นสัตว์ประหลาดชายเกิลก็จะปลอดภัย เหมือนแบบว่าถ้าเห็นผีแล้วก็อย่าทำเป็นมองเห็นเออ เออ เพราะว่า มันจะเห็น เย้
<laughs> ตักเก
ยเอ้า
โอ
เอ้ย ตกใจห้มดเลย
ย
เอ้าบันนี่เหรอ
โอ้ยโอ้ยปวดคางอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยชายเกิลเธอสร้างสถาปัตยกรรมอะไรเนี่ย
ฉันไม่ได้สร้าง ฉันตกลงมามันก็มีอยู่แล้วน่ะ
เหรอเอ๊ะมันคืออะไรนะ
เอ๊ะ ไม่รู้สินะ
โอ้มันคือที่กระโดดน้ำโอ้จะว่าจำแจม
โอ้จริงด้วยแฮะ ฉันคิดไม่ถึงเลย
โอ้จริงด้วยจริงด้วย
มันคือที่กระโดดน้ำนี่นา
มันคือที่กระโดดน้ำจริงด้วย
เอาเชฟเชฟเชฟ
เออ
นี่เป็นห้องนี้ โอ้โหตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำ
โอ้ต้องยกล้อ กระโดดน้ำแบบนี้ไม่ได้ต้องยกล้อ
เอาเชฟ เอาเชฟเชฟ
กระโดดน้ำต้องยกล้อนี่
เอาไปที่ทำอะไรน่ะ
ยกล้อไงกระโดดน้ำแบบยกล้อ จุบ
เอ๊ะ
ยกล้อ
อ๋อใช่
เออ
มันต้องไปยังที่สูงแล้วก็ปุ้มตกลงมา
นี่เออจบว่าเฮ้ยสนุกแฮะ
โอ้ <laughs> ฉันก็จะ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
สนุกสนุกแฮะจริงด้วยเด้อ
เออจับมาจับมาโจ สนุกมากเลยวันนี้ไม่มีปีศาจอะไรในเขาวงกตเลยเนาะ
นี่ ใช่เลยยังไม่เจอใครเลยนะวู้
สุดยอดชายเกิลว้าว
ว้าววู้บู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 ว้าวโอ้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 ตายแล้วตายแล้วอะไรเอาบูบู
โอ้ ว้าย ไม่ทันมองเมื่อกี้อะไรนะ
เนี่ย ฉันเห็นมันอยู่ใต้น้ำ
ชายเกิลเธอเห็นอะไรนะ
มันอยู่ใต้น้ำ ฉันว่าฉันเห็นเหมือนจะเป็น เจ้าเพนกวิน
โอ้โหเพนกวินเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว
ตกลงมาอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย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 บุ๊บบุ๊บอะไรเนี่ย
ตกน้ำหนาดเกิดมาอีกทีตกน้ำเลย
ตกน้ำ ฉันว่าเพนกวินเป็นสัตว์ที่
น่ากลัว
ดุร้ายนะ ชายเกิลอย่าเข้าใกล้นะโอ้มันมาอีกแล้ว
มัน
<laughs> กระแทกรุนแรง กระแทกรุนแรง
เจ้าเพนกวินพิงกู
ฝืนแล้ววิ่งเลย ฝืนแล้ววิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนเออจะเพนกวินเป็นสัตว์ดุร้าย
จะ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 สับขาหลอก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 
สับขาหลอกสับขาหลอกฟ้าบโดดแบบดิจิตอลโดดแบบดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล จุ๊บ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 พาหมาชายเกิลพาหมาชายเกิล
ดูแล้วตลกฉันดูแล้วโอ้โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่บันนี้เธอจะมาหาฉันทำไม
เพนกวินเป็นสัตว์ดุร้ายเพนกวินเป็นสัตว์ดุร้ายนี่แน่นี่แน่ <laughs> อ่ะมันตามบันนี่แฮะ
โอ้หนีหนีสิหนีสิรออะไร
นี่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 เข้าเขากดดีกว่า เพนกวินเป็นสัตว์ดุร้ายเพนกวินเป็นสัตว์ดุร้ายเอ้ยจะมันที่จะมันที่จะแซงชายเกิลแล้วโอ้
ว้า
โหลางไม่ดีอีกแล้ว
ว โอ้ โหโอ้โหโอ้โหตกน้ำตกน้ำสับขาหลอกใช้ก็ว่าตอนนี้เจ้าเพนกวินตกน้ำไปแล้ว
สุดยอดชายเกิล
สับขาหลอกเอ้าหนีต่อไม่รอแล้วนะ
สุดยอดชายเกิล
เพิ่มเพิ่มเพิ่มโอ้เสียง
ไปต่อเลยไปต่อเลย
เออใช้ก็ได้ยินเสียงมัน แวบแวบเออเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยร่วงตายแล้วโอ้เออเหมือนได้ยินเสียงมัน
รอดชายเกิลรอด
โอ้ชายก็ต้องรอดทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยเจ้าเพนกวินตัวโหดสุดหลอนมันกำลังตามชายเกิลอยู่ มันรู้สึกไม่ได้เหมือนโดนตามล่าน่ะ ตายเถอะเราไปทำอะไรกับให้เพนกวินน่ะ เธอเพิ่ม ไอ้เจ้าเพนกวิน Pingu น่ากลัวเกินไป เธอเพิ่มหวังหวังมัน คงไม่มาเจอชายเกิลนะ เอ๊ะ รีบเลยรีบไปหอคอยไปทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยในการกดไลค์กับ subscribe กันมาเลยนะเจะเพิ่มเอาทางตันแฮะ เจ็บเจ็บเจ็บไปต่อไปต่อไปต่อ เจ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงหอคอยแล้ว
โอ้ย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 
ชายเกิลชายเกิลขึ้นหอคอยแล้วโอ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อย
โอ้ บันนี่
โอ้ยโอ้ย
บันนี่เธอโดนตามอยู่อุ้ยหลายตัวมันตามเธอ
โอ้ยรู้สึกได้ว่า อุ๊ย
โอ้โอ้มันมีเจ้า
เออชึ่ง
Pingu มากกว่าหนึ่งตัว
เออชึ่ง เสียงอะไร
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะสงสัยชายเกิลกับบันนี่จะอยู่ไกลกันเกินไปบันนี่เลยไม่ได้ยินชายเกิลน่ะทุกคน
โอ้ยเหนื่อย โอ้ กี่ตัวเนี่ยอุ้ยสองตัว
ช่วยกันเตือนชายเกิลหน่อยเอ๊ะไม่ใช่สิบอกผิดทุกคนต้องช่วยกันเตือนบันนี่เพราะชายเกิลรอดแล้ว
กระโดดลงไปปุ๊บน่าจะไม่รอด
อู้
สองตัวนี้มันตามล่าอยู่
สองตัว เอ๊ะไม่รู้ต้องโฟกัสตรงไหนเลยอ่ะ
ติ๊ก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  จึ๊บ
เชื่อเพิ่มเพิ่ม
จึ๊บ
เอ้ยบันนี่เอ๊ะเจ้าพวกนั้นอยู่ไหนแล้วน่ะสองตัวนั้นมันกำลังตามล่าถ้าบันนี่ตกลงไปเมื่อไหร่ไม่รอดแน่โอ้ยเกือบไปแล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ
ว้า
โอ้ยตายแน่เลยตายแน่ตาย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 เกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยมันตามมาติดติด
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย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 เหนื่อยเนี่ยว้าย
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ดูโอ้โชคดีนะที่ถึงหอคอยก่อน
โอ้ยเร็วเร็วเร็วเข้ามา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 เอ๊ะ
โอเค อะไรกันหอคอยได้บ้างชายเกิลอยู่ไหน
อุ้ยมาแล้วอุ้ยมาแล้ว
ชายเกิลอยู่ไหนไม่รู้ กันไว้ก่อน
เร็วปิดปิด
วิ่ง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 
ปิดประตูหอคอยว้าย
ว้ายมันมาได้
ร่วง เอาชัยก็ร่วงตายเถอะโอ้เอ้าตายแล้วเหมือนมันตามบันนี่เข้าไปแล้วนี่นา
โอ้แย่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  ว้าย
เออเออเออสวนทางกัน
ว้ายมันมาสองตัวเลยโอ้
เออเออ
ช่วยด้วย ฟึบฟึบฟึบซิกแซกซิกแซกว้าว้าโอ้ชายก็อยู่ข้างล่างนี่
ตายแล้วอยู่ข้างล่างรอดเฉย
โอ้
จะออกมาออกมา
กันกันอือ ขังขัง
ขังขังมันไว้ในนี้
ขังมันไว้ในหอคอย
ขังมันไว้ในหอคอยเอ้าโอ้ย
โอ้ ย
อ่ะ
ไหนบอกว่าขังมันไว้ในหอคอยไง
เอ้าลงมาได้ยังไงน่ะ สงสัยมันจะกระโดดลงมา เฮ้ยทุกคนตอนนี้ชายก็เกิดใหม่แล้วแล้วก็มาแอบอยู่ในถังคอนเทนเนอร์ถังขยะตู้คอนเทนเนอร์อะไรก็ไม่รู้น่ะแอบอยู่ในนี้หวังว่ามันคงจะไม่เห็นชายเกิลนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
วาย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 
เอา เอามาแล้ว เอา
วาย
เอา
วาย ไอ้ชิบทึบอุ๊ยว่ายน้ำทึบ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 
ตามมาติดติด สับขาอย่างไวโอ้โอ้โอ้
อึบอึบอึบว่ายน้ำว่ายน้ำ
โอ้ มันตามเธอมาอย่างนี้มัน
ฉันก็ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ลองเข้ามาแอบลองเข้ามาแอบ
เฮิบ
เฮ้บเฮ้บ
โอเค
อุ๊บ
น่าจะรอดนะ
เอ๊ะโอ้
โอ้ส่องส่องกล้องดำน้ำไปดู ส่องกล้องดำน้ำไปดู
โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ เฮ้มันเฮ้มันขึ้นไม่ได้ รอดเรารอด
รอดรอด
ฉันบอกแล้วนี่มันเป็นทางรอดของเรา
ส่องกล้องประดาน้ำไปดูอีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะใช่เลยมันมีกันสองตัวนี่นา ชึบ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 
ไม่มี
ชึบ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 
ส่องกล้องไปดู เห็นแค่ตัวเดียว
เฮ้
รอดยังรอดอยู่ชายเกิล
เรารอดแน่นอน เอ๊ะ แต่เสียงมันดังมากเลยแฮะ
เดี๋ยวต้องส่องกล้องไปดูอีกที มันมีตัวเดียวเองนะ
เอ๊ะแล้วอีกตัวอยู่ไหนฉันว่าอีกตัวมันอยู่ในเขาวงกตแน่เลยน่ะ
นี่บันนี่ลองล่อตัวดูดิ
เอ้า ความจริงมันคือสองตัว
ดำน้ำดู เห็นแน
เอาสามตัว
่ อะเดะโอ้ยเกือบไปแล้ว สามตัวแบบนี้ไอ้ไอ้
โอ้ โอ้
สามตัวแบบนี้ต้องเจอระเบิดบันนี่
โอ้ โอ้
ในเมื่อ
โอ้
เพนกวินไม่ใช่สัตว์ที่อ่อนโยนฉะนั้นแล้วเราจึงต้อง <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยว่าบันนี่จะทำอะไรทุกคนก็น่าจะรู้ ฮึบนี่แน่เฮ้ย
โอ้ โอ้ ว้าว
เออ
อ้าว เออ เอ
โดนลูกหลงน่ะ
อ เออ แต่ดูท่าแล้ว
เป็นไงเพนกวินเพนกวินฉันจัดการเพนกวินได้ไหม
เออพวกมัน ดูท่าจะปลอดภัยกันทั้งหมดนะมีแต่เธอ
ใช่ก็เบิดไฟเหรอ บันนี่จัดการเพนกวินได้หรือเปล่านะ
เพนกวินน่ะเออเออเออถ้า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 ฉันเห็นคือมีแต่เธอนะที่ไม่รอดโอ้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  เดี๋ยว เออ เออเออตู้นี้มันอาจจะเป็นตู้ที่ปลอดภัยจริงๆแล้วก็ได้อ้าว เชคก็คงเข้าใจอะไรผิดน่ะเออ
ชายเกิลว่ายน้ำท่าว่ายน้ำเธอตลกจังเลยนะ
แขนดุกดิกน่ะมันเชื่อ
<laughs> นี่ทุกคน เพนสรุปว่าเพนกวินเป็นสัตว์อ่อนโยนหรือไม่อ่อนโยนน่ะ
ใช่เลยคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิแต่ว่าเท่าที่ชายก็เห็นในเนี้ยไอ้เจ้า Pingu ไม่อ่อนโยนเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กำลังใจให้ชายก็กับบันนี่ด้วยนะ
กดให้ด้วยนะอย่างนี้ต้องเจอกับหมูเด้ง